สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญาทาวี วันนี้จะมาต่อหัวสายแลนกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีกรรไกรแล้วก็ที่ย้ำหัวสายแลนก็จะมีตัว RJ45 ค่ะ ก็มีสายแลนนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ตรวจสอบว่าไฟขึ้นทุกดวงไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ